ครับวันนี้มาพบกับร้าน จี ที Costume นะครับ วันนี้เราพามาชมผลงาน Mazda 2 นะครับ ตัวปี สองพันเก้า ครับ ลองดูที่ผลงานของโปรเจคเตอร์กันก่อนนะครับ ทีนี้ไฟวงแหวนจะชัดเจนนะครับ
ไว้วันหลังก็ติดไฟบาร์พี่ไม่ยาว
อ่า
จะชอบเป็น daylight ที่ติดนอกมากกว่า
โอเคครับ เดี๋ยวเราลองชมประสิทธิภาพของไฟซีนอนเกรดพรีเมียมกันนะครับ เปิดไฟหน่อย ครับ ทราบว่าแสงขนาดนี้โอเคสำหรับลูกค้าหรือเปล่านะครับ ยิงสุดซอยครับ ไฟสูง ครับ สว่างขับต่างจังหวัด
ไฟ
จบเลยครับ
ไฟต่ำติดค้างด้วยใช่ไหมครับ
นะครับ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นครับ ไฟสว่างสุดซอยนะครับ
ตอนนี้ดูเหมือนกัน
มาด้าสองครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจครับ ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า เก้า หก หก แปด ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ครับ Line ไอ ดี จี ที Costume นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ขอลาไปด้วยผลงานของ Mazda สอง คันนี้นะครับ ไฟสว่างสุดซอยครับ สวัสดีครับ